สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามา ในช่องไร้สาระนะครับสำหรับวันนี้นะครับ คลิปวิดีโอที่ทำเนี่ยก็จะเป็น คลิปเกี่ยวกับการทำน้ำส้มควันไม้นะครับ ซึ่ง อุปกรณ์ในการทำน้ำส้มควันไม้นะครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ ถังนะครับ200 ลิตรนะครับ ที่เคยทำเป็นคลิปไว้แล้วนะครับ ก่อนคลิปหนึ่งนะครับ นานอยู่นะครับ ก็ ท่อนะครับท่อ ก็คือท่อตัวนี้นะครับ นี่ท่อตัวนี้นะครับ ท่อเหล็กนะครับ จะเป็นท่อแล้วก็เจาะรูไว้ตรงกลางหนึ่งรูนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดให้ดู โอเคทำให้ดู นี่คือท่อเหล็กนะครับ ยาวประมาณ4 เมตรนะครับ ตรงปลายท่อเนี่ยฮะตรงนี้จะเป็นน้ำมันส้มควันไม้ตัวเก่าอยู่ ผมเดี๋ยวด้านนี้นะครับ เนี่ยครับเราจะเจาะรูไว้ นะครับไอ้ตรงคราบดำๆนี่คือตัวน้ำส้มนะครับ ที่มันไหลออกมาเป็นยางไม้นะครับ ซึ่งไม่มีประโยชน์นะครับ ก็ เอาออกไปเลยเนี่ยครับมันจะเป็นรู บากไว้นะครับสำหรับให้น้ำส้มไหล นะครับ ส่วนถังก็ จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เผาประมาณ2ถังแล้ว นะครับ เป็นถังใหม่ที่ทำขึ้นแล้วก็ ตัวฝา นะครับ ก็ทำลักษณะนี้นะครับ แล้วก็วัตถุดิบที่ทำมาทำน้ำส้มควันไม้ก็คือพวกเศษไม้เศษ ขยะที่อยู่ในสวนนะครับ ก็จะเป็นแบ่งเป็น2อย่างนะครับ ก็จะเป็น แบบสดกับแบบแห้งนะครับ ที่เราใช้2อย่างเพราะว่า1นะครับแบบแห้งมันติดไฟได้ดีกว่านะครับ พอมันติดไฟแล้วก็มันก็จะมาลามหา แบบสดนะครับ ซึ่งแบบสดเนี่ยมันจะมีความชื้นทำให้ เราได้น้ำส้มเยอะนะครับ ถ้าเป็นแบบแห้งเนี่ยมันจะได้น้ำส้มน้อยกว่านะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือเอา เชื้อแห้งตัวนี้นะครับ ลงใส่ในถังนั่นก่อน นะครับโอเคเดี๋ยวเรา ผมเอาใส่ก่อนแล้วกันเนาะ ลำดับแรกก็ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สำหรับตัวฟืนนะฮะ ฟืนแห้งหรือเชื้อแห้งนะครับ ก็คือจะใส่ประมาณนี้นะครับ ครึ่งถังหรืออย่างน้อยให้ได้1 ใน 3ของถังนะครับ แต่ตอนนี้ ฟืนผมเยอะก็เลยใส่ไปให้หมดนะครับ ลำดับต่อไปก็จะนำตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไป ด้านบนนะครับจัดเรียงให้แน่นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราทำเลย โอเคครับเราก็ ใส่เชื้อ สดลงไปนะฮะ ขยะสดลงไปให้เต็มนะครับ ก็เสร็จ แบบนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลำดับต่อไปเราก็จะปิดฝานะครับซึ่งฝา ที่เราทำก็ ลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นฝาเก่านะครับแล้วก็ตรงรูก็เชื่อมติด ตรงนี้ก็บากไว้หน่อยครับสำหรับไว้วางท่อนะครับ เราก็จะปิดฝา ไว้นะครับแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีผ้าเปียกหนึ่งผืนนะครับสำหรับไว้ต่อ คอท่อไม่ให้มันควันออกนะครับแล้วก็ตรงในนี้นะครับ ในนี้ จะเป็นน้ำโคลนนะครับโคลนหรือดินเหนียวก็ได้ นะครับสำหรับไว้ปิด ปากนะครับไม่ให้ ควันมันออกนะครับ เป็นการบังคับควันให้ออกทางปล่อง ให้มากที่สุดนะครับ เสร็จร้อยนะครับเสร็จเรียบร้อย ก็เอาท่อ ที่เราเตรียมไว้นะครับทำไว้ ให้วางประมาณ45องศานะครับมันจะออกดีที่สุด นี่ผมใช้ต้นไม้ในการ ช่วยพยุงให้ รูนะครับอยู่ด้านล่าง นะครับ แล้วก็ผ้า นะครับ ที่เราเตรียมไว้ในน้ำโคลนหรือน้ำธรรมดาก็ได้ให้มันเปียก แล้วก็พันตรงคอไว้เพื่อให้ ไม่ให้ควันมันออก โอเคนะครับเสร็จไปแล้วอีกหนึ่ง ลำดับต่อไปเราก็จะมาทำการจูดไฟนะครับ เข้าไปใกล้ๆนะครับ การจุดไฟผมจะใช้วิธีที่ค่อนข้างเร่งนิดนึงนะครับเดี๋ยวขอเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึง ครับผมอุปกรณ์ที่ใช้เราก็จะมีตัวนี้นะครับ ปล่องแก๊สนะครับ เพื่อเร่งความเร็วนิดนึงนะครับเราจะจุดแล้วก็ปล่อยให้มันช้ามันก็จะช้าเกินไป นะครับ อันที่สองคือ พัดลมนะครับตัวนี้หาซื้อได้ นะครับไม่แพงแล้วก็ power bank นะครับ ถ้าตัวนี้ยังใช้งานได้ปกติก็ไม่ต้องใช้ power bank แต่ว่าตอนนี้มันใช้งานไม่ได้แล้ว ต้องเสียบ power bank อย่างเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจุดกันเลย จุดให้ไฟติดสักครู่นะครับ ก็จะเตรียมอุปกรณ์เสริมขึ้นมา เพื่อเร่งความเร็วของมัน พอติดแล้วก็ใช้พัดลมเป่า ทิ้งไว้สักครู่นะครับให้ไฟติดดีๆนะครับแล้วอันดับต่อไปเราก็จะเตรียม ถัง จะเป็นถังเตรียมใส่น้ำยานะฮะ อันนี้ นี่คือถังนะครับถัง ที่เราไว้เตรียมไว้เก็บ น้ำยาถังอะไรก็ได้ฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องมากรองอีกทีหนึ่ง วางไว้ใต้ ช่องที่เราเจาะนะครับเราต้องหา อิฐนะครับมาวางรองไว้เพราะตรงนี้จะมีความร้อนเยอะอยู่ นะครับอาจทำให้พลาสติกละลาย แต่ถ้าเป็นถังเหล็กก็ไม่เป็นไร รองไว้นะครับควันเริ่มออก รอสักครู่นะครับให้ไฟติดดีๆ ครับหลังจากที่เรา ก่อไฟนะฮะจุดไฟบริเวณปากเตาแล้วก็ ไฟก็เริ่มติดนะครับแล้วก็ เริ่มมีควันออกมาแล้วนะครับแต่พัดลมเราก็ยังเปิดอยู่นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคให้มันติดไฟไวนะครับถ้า ใครไม่มีพัดลมก็ รอให้มันติดเองตามธรรมชาติก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเร่ง นะครับแต่อันนี้ผมเร่งให้มันไวขึ้นนะครับ แล้วก็ควันมันก็จะเริ่มออกนะครับ ตรงที่เราอุดไว้ก็จะมีออกมาบ้างนิดๆหน่อยๆนะ ก็ไม่เป็นอะไรนะครับ ควันก็จะไปออกตรงปลายท่อนะครับ โน่น เห็นไหมครับจะมีควันออกปลายท่อ นะครับ หลังจากที่เริ่มออกจากปลายท่อเสร็จเนี่ย มันก็จะเริ่มกลั่นตัวเป็นหยดน้ำนะครับ ไม่แน่ใจว่าเริ่มมาหรือยัง นะครับมาแล้วนะครับเนี่ยเห็นหยดไหมนะ นี่คือน้ำส้มควันไม้ครับที่ได้มา นี่นะครับ แต่นี้จะหยดช้าหน่อยนึงนะครับเพราะว่าไฟยังติดไม่ดี นะครับ ก็เริ่มมาหลายหยดแล้วแหละนะครับ นี่คือน้ำส้มควันไม้นะครับ ประโยชน์ของมันนะครับช่วยไล่แมลงได้นะครับแล้วก็ สามารถนะครับ ช่วยเพิ่มผลผลิตได้นะครับ ผสมฉีดพ่นนะครับ แล้วก็เร่งให้ใบ แตกใบอ่อนไวขึ้นนะครับ แต่ที่ผมใช้อยู่คือ เร่งให้แตกใบกับป้องกันแมลง นะครับ ผสมกับ น้ำหมัก ใบสาบเสือ แล้วก็ฮอร์โมนไข่นะครับฉีดพ่น ทุก7วันนะครับ สามารถช่วยลดการใช้สารเคมีลงได้ นะครับ ของผมก็จะลดลงประมาณ 80% นะครับใช้สารเคมีแค่ 20% นะครับซึ่งมันปลอดภัยกับตัวเรานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าหากเห็นว่ามีประโยชน์นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ ออกไปนะครับ แล้วก็ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะได้มีกำลังใจทำคลิป ออกมาเรื่อยๆนะครับซึ่งคลิปเราก็ไม่ได้ซ้ำ อะไรมากมายนะครับแต่เป็นคลิปเที่ยวบ้าง คลิปสร้างบ้างนะครับผมย้ำทุกคลิปเลยว่า คลิปผมจะไม่ทำอะไรอย่างเดียวนะครับบางทีคนทำก็เบื่อนะครับถ้าทำแบบอย่างเดียวเดิมๆคนดูก็จะเบื่อด้วย นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่เข้ามาชมจนจบนะครับ ก็หวังว่า นะครับ ท่านใดที่มีความรู้ มากกว่าผมจะเข้ามาคอมเมนต์ นะครับให้กับทุกท่านได้รู้นะครับแล้วก็ มาแลกเปลี่ยนความรู้กันสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ